ครับจากนั้นเราก็ อาศัยช่องว่าง ที่เราใช้หินเจียกับเลื่อยตัดนะครับเราจะตัดให้น็อตแบบเกือบจะขาดนะเพราะถ้าขาดเนี่ยมันจะเลยไปถึงตำแหน่งที่บีบกับปะเก็น โอเคได้ผลครับ ได้แล้วครับ นี่เราคลายน็อตตัวนี้ ครับคลายเสร็จแล้วก็ตอกมันไปอีกครับตอกเพื่อจะส่ง ฝาปั๊มให้มันถอยออกไปอีก โอเคมันคลายออกมาแล้วนะครับ มีตัวไหนอีก ตัวนี้ก็เหมือนจะยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ เริ่มขยับแล้วครับ ครับมันอ้าออกมาแล้วเนาะ ถอดน็อตตัวนี้เลยครับ พอเหลือตัวเดียวแล้วครับที่มัน ยังมีเกลียวล็อกอยู่นะครับถอดให้หมดเลย ปลดได้แล้วครับ สังเกตน็อตตัวนี้มันยังไม่ขาดนะครับ แล้วมันก็ยังติดอยู่ในรูด้วยนะครับ แต่โชคดีที่เราผ่าออกมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ มันมีช่องว่างตัวนี้มากพอที่เราจะใช้หินเจียตัดให้มันขาดเลยนะครับ โดยที่ไม่กินเนื้ออลูมิเนียมนะ แต่เดี๋ยวจะลองงัดดูก่อนว่ามันออกไหมนะครับ การงัดก็ต้องระวังครับ เพราะว่า เรา งัดอลูมิเนียมด้วยเหล็กออกครับ เรางัดอลูมิเนียมด้วยเหล็กนะครับ อลูมิเนียมมันจะมีรอยได้ ถ้าสมมติเรางัดแรง มาดูกัน นี่ครับ นี่ก็คือตำแหน่งที่ผมตัดน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ขาดแล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่ผมยังสงวนไว้ก็คือตำแหน่งที่ประเก็นมันจะไปนั่งแบบนี้ นะครับ ดังนั้นเราจะบาก เห็นรอยบากที่มันขาดไปไหมครับ เราจะบากไปไม่ถึงนะครับ จะบากไปไม่ถึงตำแหน่งที่เราจะใช้ประเก็นในการซีลนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็คือสามารถถอดชุดปั๊มได้แล้วนะครับ แต่ว่าการบ้านเรายังไม่หมด นะครับ ดูน็อตตัวนี้สิยังฝังอยู่ข้างในเลยนะครับ ดูในรูนะครับ ในรูมันก็จะมีเศษสนิมเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตอกน็อตตัวนี้ออกมาให้ดูกัน นะครับขณะนี้มันยังไม่ขยับตัวเลย นะครับ มันแน่นมาก มันไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เลยเห็นไหมครับ แน่นมากนะครับ นี่คือความยากของการซ่อมปั๊มเคียวริสึนะครับ โอเค เดี๋ยว ข้ามขั้นตอนไปถอดคลัตช์ออกก่อนดีกว่า แล้วก็มันจะได้เหลือตัวนี้อย่างเดียวนะ เราจะได้ไปทำทีเดียวเลย ใช้คีมล็อกล็อกเฟืองด้านหลังครับ เล็งให้ ร่องของปากคีมล็อกเนี่ยมันลงกับร่องเฟืองพอดีแล้วอย่ากดแรงไม่งั้นเฟืองจะมีปัญหา นะครับ แล้วก็ ใช้เหล็กส่งนะครับ ตอก คลัตช์นะครับอ้าวออกแล้วนี่ <laughs> ยังไม่ต้องตอกเลยครับ มันหลวมเนื่องจากเราเคาะเยอะนะครับ โอเค ก็เอาชุดเฟืองออกมาครับ เอาน็อตออกครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องตัวนี้ออกแล้วล่ะนะครับ มันติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอกออก ครับแล้วก็นี่ครับ นี่ก็คือสาเหตุของน็อตเคียวริสึนะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการถอด โดยเฉพาะเคียวริสึที่มีอายุเยอะๆแบบนี้นะครับสุดท้ายเราต้องใช้หัวทอส เพื่อจะพ่นไฟ ให้ ตัวเรือนของอลูมิเนียมปั๊มเนี่ยมันขยายตัว พอขยายตัวเราถึงได้ตอกเอาน็อตออกได้นะครับ เรื่องใหญ่ครับซ่อมเคียว โอเคครับก็ เราถอดน็อตออกจากฝาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราคาดไว้ครับเราจะไม่ทำลายตำแหน่งที่มันจะมีแผ่นประเก็นนั่งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปล้างทำความสะอาด ก็ยังเหลือ ไอ้เจ้า4ต้นนี่ครับ1 2 3 4นะครับเดี๋ยวจะทำเช่นเดียวกันนะครับก็จะเอาไฟเผา นะครับเอาทอสเผาดูสิครับเห็นไหมครับดูน็อตสภาพมันเป็นแบบนี้ นะครับสภาพเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเคมีภัณฑ์ นะครับสารเคมีที่มันไปกัดกร่อนแล้วก็ไป สะสม ฝุ่นบ้างน้ำมันบ้างคราบสกปรกอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็ไป ทำให้เกิด การ สร้างสนิมขึ้นมาแล้วก็ไปอัดอยู่กันในรูแล้วก็ไปอัดอยู่ในรูทำให้เราไม่สามารถถอดน็อตได้จึงต้องเจาะตัดหมดเลยครับอันนี้ก็คือความยากเลยแหละยากของการซ่อมเคียวริสึที่ยากที่สุดก็คือการบ่งน็อตนี่แหละครับบางตัวก็สามารถใช้คีมหมุนออกได้นะครับบางตัวก็ใช้คีมหมุนออกไม่ได้มาเรามาถอดตัวเฟืองแล้วก็ตัวแกนนี้กัน ครับเฟืองเมนครับจะมีริมอยู่ด้วยนะครับดูให้ดีๆ ครับจากนั้นเราก็ เอาลูกเบี้ยวออกนะครับ แล้วก็เอาสลักออก เสร็จแล้วเอาการปั๊มออกครับเอาแกนออก ก็เดี๋ยวถอดน็อต4ตัวนะครับ มาลุ้นกันก่อนว่า คีมล็อกเอามันออกไหมนะครับถ้าคีมล็อกเอาไม่ออกก็คงจะต้องไปเผาไฟแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับมาดูกันก่อน อาจจะโชคดีก็ได้คีมล็อกเอาออก เอาตัวง่ายก่อนตัวนี้น่าจะง่ายสุด <laughs> จะได้มีกำลังใจ ตัวนี้ครับตัวนี้มันไม่เป็นสนิมนะครับ มันเป็นสนิมที่หัวเฉยๆ ตัวนี้ออกง่ายอยู่ครับ ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร ตัวต่อมาตัวนี้ก็น่าจะออกง่ายครับ ใช่ครับตัวนี้ก็ออกง่ายเช่นกัน เรามาลุ้น2ตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ก่อน ออกง่ายครับ <laughs> แสดงว่าในเกลียวมันไม่ได้เป็นสนิมมันเป็นสนิมในรูนะครับเป็นสนิมในรู ก็โดยสนิม ที่มันมาจากเคมีภัณฑ์และฝุ่นละอองแล้วก็สิ่งสกปรกทั้งหลายครับก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวสุดท้ายน่าจะไม่ยากเหมือนกันไหม นะครับให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อน ไม่ยากครับ โอเคครับมาออกแล้ว ก็สรุปเราไม่ต้องไปเผาไฟนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เอาซีลออกเราจะเปลี่ยนซีลนะครับ รวมถึงซีลตัวนี้ด้วยนะครับ เอาออกเหมือนกัน โอ้แน่นมาก เรียบร้อยนะครับซีลตัวเล็กเดี๋ยวเอาลูกปืนออกก่อน